ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
สวัสดีครับ ผมซันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญญาธรรมคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเล่าถึง 10 อันดับผี ที่คนไทยเคยเห็นกันมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันดับที่ 10เนี่ยก็คือผีห้องน้ำนะครับ บ้านใครก็ตามแต่เนี่ย ที่เป็นบ้านเก่าๆ บ้านที่แบบบ้านทรงไทย หรือเป็นบ้านที่ เรียกได้ว่าเป็นบ้านแถวชานเมือง หรือบ้านในสภาพแบบคนโบราณพวกนี้ส่วนใหญ่จะเจอบ่อยนะครับ ที่อาบน้ำอยู่ดีๆในโอ่งเนี่ยแล้วผีเนี่ยมาหลอกนะครับ ไม่มาขอกุศลก็มาหลอกให้เรารู้สึกแบบหวาดกลัวนะครับ หรือบางทีแบบชะโงกหน้าลงไปดูในโอ่งเนี่ยเราก็จะเจอผีซะแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เรื่องแบบนี้จะเกิดกับบ้านแนวบ้านทรงไทยหรือว่าบ้านร้างบ้านชานเมืองบ้านเก่าๆนะครับ บ้านสมัยใหม่อาจจะไม่ค่อยเจอ แต่คนไทยที่เกิดในสมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกันนะครับ เปิดโอ่งมาจ๊ะเอ๋เลยแบบนี้ก็มีประจำอยู่แล้วนะครับ อันดับที่9นะครับเป็นผีบ้านร้างครับ ถ้าหากใคร ที่อยู่ใกล้บ้านร้าง หรือว่าใครชอบลองของ หรือว่าใครอยู่ในละแวกบริเวณบ้านร้างเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเจอกับพวกผีบ้านร้างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผีบ้านร้างเนี่ยก็เป็นผีอีกประเภทหนึ่งที่คนที่อยู่ในละแวก หรือว่าอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยมักจะเจอกันอยู่เสมอๆนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์นะครับกับคนใกล้ตัวนะครับ เคยมีบ้านร้างหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านไปนะครับ ทุก เย็นทุกช่วงค่ำๆเนี่ยจะมีเสียงประหลาดออกมาจากบ้านหลังนั้นเสมอ ทั้งๆที่บ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครนะครับ เรียกได้ว่าผีบ้านร้างก็เป็นผีอีกประเภทหนึ่งที่คนไทยมักจะเจอกันบ่อยๆนะครับ อันดับที่8ครับ ผีข้างทางครับ ผีข้างทางเนี่ยน่ากลัว เรียกได้ว่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ผีข้างทางเนี่ยหากใครชอบเดินทางกลางคืน เดินทางดึกๆ เดินทางมืดๆ คนเดียวเนี่ยแล้วไม่มีเครื่องรางของขลัง ไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีสิทธิ์เจอผีข้างทางแน่นอนนะ เพราะผีข้างทางพวกนี้มันตามคุณมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งดึกๆเป็นช่วงตีสามเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอนะครับ ผีพวกนี้ส่วนมากนะครับ มักจะเกิดอาการถูกทำร้ายนะครับ หรือว่าอาจจะเจอกับอุบัติเหตุนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางตอนกลางคืนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเจอผีข้างทางได้ค่อนข้างสูงนะครับ ยกเว้นคนที่ จำเป็นจริงๆก็แนะนำให้บูชาท้าวเวสสุวรรณก็ช่วยได้นะครับ อันดับที่7ครับผีญาติญาติอันนี้ผมว่าทุกคนคงเจอบ่อยนะผีญาติญาติบางคนอาจจะเจอตั้งแต่เขาตายใหม่ๆเลยบางคนอาจจะเจอเขาช่วงที่จิตเพิ่งออกจากร่างครับคือยังไม่ตายนะแต่ใกล้แล้วครับอาจจะเห็นแล้วนะครับหรือว่าผีคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเรามีความผูกพันกับเขาถ้าเรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาเนี่ยเราจะยิ่งเจอง่ายนะครับผีญาติญาติเนี่ยเป็นผีอีกประเภทหนึ่งที่คนเจอกันบ่อยมากๆแล้วอีกเรื่องนึงก็คือผีญาติไปเข้าฝันเพื่อขอส่วนบุญอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คนไทยเจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับจึงมีการทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณคนตายหรือว่าวิญญาณญาติที่เสียชีวิตที่ล่วงลับไปแล้วเพราะว่าอย่าคิดมากครับส่วนใหญ่ผีญาติที่เจอเนี่ยส่วนมากจะมาดีนะครับหรือว่ามาขอส่วนบุญนะครับส่วนใหญ่ไม่ได้มาเบียดเบียนเรา ผีอันดับ6ครับ ผีอารักขา หลายๆคนก็บอกว่าเป็นผีบ้างหลายๆคนก็บอกเป็นเทวดาหรือรุกขเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้นะครับอันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นคำเรียกของแต่ละคนนะครับก็คือส่วนใหญ่เหล่านี้มักจะ ให้คุณนะครับก็เรียกกันว่าชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชอบไปขูดตามต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านจะเจอเนี่ยคือพวกชอบขูดตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะครับไปขูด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 หาเลขหา โชคหาลาภนะครับก็มักจะเจอนะครับคือบางทีก็ว่าเป็นรุกขเทวดาก็มีนะครับบางคนก็ว่าเป็นผีตามต้นไม้ต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ที่เราเจอครับบางที่ก็เป็นรุกขเทวดาบางที่ก็เป็นผีต้นไม้นะครับที่เจอบ่อยก็จะเป็นพวกต้นตะเคียนอะไรพวกนี้จะเจอบ่อยนะครับต้น ตะเคียนนี่จะเฮี้ยนที่สุดนะครับต้นไทรก็รองลงมานะครับเท่าที่มีการเล่าว่าเจอบ่อยนะครับอันดับที่5ครับเป็นผีจองเวรจองกรรมนะครับผีแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้อย่าเจอดีที่สุดนะครับสยองมากๆนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความหวาดกลัวขนลุกขนชันนะครับแล้วมันสยองแบบว่าถ้า คุณไปทำร้ายเขานะครับแล้วเขาจองเวรคุณก่อนตายอ่ะ แล้ว ถ้าคุณไม่มีของดีอ่ะคุณไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าแห่งคาถาอาคมหรือเวทมนต์อะไรพวกเนี้ยโอ้โหผีพวกนี้มันตามไม่หยุดเลยนะผีพวกนี้มันเอาชีวิตเลยนะและเป้าหมายของมันก็คือการ พรากชีวิตคุณเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผีพวกนี้อันตรายมากนะครับฉะนั้นถ้าให้ดีอย่าไปเบียดเบียนใครอย่าไปทำร้ายใครอย่าไปยุ่งกับใครอย่าไปทำให้ใครรู้สึกเสียใจหรืออาฆาตดีที่สุดนะครับวิธีนี้นี่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับก็อย่าเบียดเบียนกันดีที่สุดแล้ว อันดับที่4ครับผีของเก่า หลายคนก็เอ๊ะไปผีอะไรวะมีด้วยเหรอ ผีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากพวกที่ชอบซื้อของเก่านะครับเช่นเตียงนอนตู้นอนหรือของใช้ของคนโบราณนะครับเตียงนอนเนี่ยมันเคยมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงที่ผมได้ยินมานะเขาบอกว่าเตียงนอนเนี่ยซื้อเตียงนอนจากบ้านเก่าๆนะครับก็คนคนนี้เป็นคนชอบนอนเตียงเก่าๆหรือว่าเตียงคนโบราณนะครับก็ลองซื้อมานะครับปรากฏว่าพอนอนไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละรู้สึกเหมือนโดนดึงโดนฉุดโดนกระชากนะครับก็เป็นผีที่คนเจอได้บ่อยๆหรือพวกปิ่นปักผมคนที่เก็บของโบราณต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอผีประเภทนี้ได้นะครับก็เขาหวงของอยู่ง่ายๆก็คือก็ต้องอุทิศบุญกุศลให้เขาดูนะครับแล้วเรื่องร้ายๆก็จะผ่านไปได้นะครับ อันดับที่3ครับผีเด็กหลายคนอาจจะคิดว่า ผีเด็กน่ารักผีเด็กก็คงไม่ค่อยมีพิษมีภัยผีเด็กก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่จริงๆผีเด็กเนี่ยน่ากลัวนะครับเพราะว่าเขามีแรงอาฆาตค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะยิ่งเป็นผีเด็กที่ทำแท้งเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะนึกนะครับเขามีความแค้นตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เขากลับ ถูกพรากชีวิตไปก็น่าสงสารนะครับเรียกได้ว่าน่าสงสารแต่ด้วย สมัยก่อนมันไม่เหมือนมันไม่ได้ยืดหยุ่นแบบสมัยนี้นะครับเช่น บางคนเนี่ยท้องในวัยเรียนก็เลยอาจจะต้องเอาออกนะครับไม่เหมือนสมัยนี้ที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นหรือว่า เราอาจจะทำไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรครับแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีเด็กเนี่ยยิ่งถ้าเขาถูกพรากชีวิตไปโดยที่เขาไม่มีความผิดเนี่ย เขาตามอาฆาตตามหลอกตามหลอนคุณไม่เลิกแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับใครที่ชอบไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ อันดับที่2ครับผีที่วัดโอ้โหผีที่วัดหลายคนบอกว่าวัดเป็นสถานที่รวมเทวดาถูกต้องครับวัดก็เป็นสถานที่รวมเทวดาใช่ครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับมีเทวดาก็ต้องมีผีครับผีที่วัดเนี่ย บางตนเฮี้ยนนะครับก็คือหลายคนก็ต้องไปทำบุญ หรือว่าไปทำงานศพที่วัดถูกไหมเวลาคนเราตายก็ต้องไปที่วัดนะครับวัดนี่เป็นแหล่งรวมผีเลยนะครับไม่ใช่แค่รวมเทพอย่างเดียวครับรวมผีด้วยนะครับเพราะคนเราตายก็ต้องเอาไปวัดไปทำพิธีที่วัดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากลองของนะลองหันหน้าไปทางทิศตะวันตกที่หลังเมรุนะครับแล้วก้มลอดระหว่างขาคุณมีโอกาสได้เจอนะครับยกเว้นแต่ว่าคุณแม่งไม่มีเซนส์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันสุดท้ายครับอันดับ1อันนี้ คนเดินทางบ่อยคนชอบเดินทางหรือใครก็ตามแต่เคยเจอแน่นอนครับผีโรงแรม คืออย่าว่าแต่คนธรรมดาเลยครับดารานักร้องศิลปินหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ย เจอกันแทบทุกคนนะครับแต่อยู่ที่ว่าโรงแรมไหนห้องไหนนะครับคือเราจะเห็นได้จากหลายๆเพลงหลายๆเรื่องเล่าหลายๆรายการสายมูเนี่ยดาราหลายๆคนเนี่ยหรือว่านักร้องนักแสดงหรือคนที่ทำอาชีพอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่ต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ยมักจะเจอผีโรงแรมนะครับเพราะว่า ผีโรงแรมก็เป็นผีอีก ที่หนึ่งที่เรียกว่ายอดฮิตนะครับโรงแรมก็เป็นสถานที่สาธารณะเรารู้อยู่แล้วนะครับใครมีเงินก็สามารถเข้ามาพักได้ ด้วยความที่เป็นที่สาธารณะครับมันก็ต้องมีคนที่ ตายไปบ้างหรือว่าถูกทำร้ายได้บ้างนะครับเพราะว่ามันก็จะมีโจรแถวแถวโรงแรมเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยผีบางประเภทก็อาจจะเป็นผีตายเองบางคนอาจจะตายในโรงแรมไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็ตามเนี่ยก็ เป็นอีกเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่เดินทางบ่อยมักจะเจอกับผีโรงแรมนะครับดังนั้นเนี่ยผีก็ มีเยอะครับผีที่คนไทยเจอแต่นี่ก็คือหลักๆ10ผีที่คนไทยเจอก็นำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนวิธีการกันผีก็ง่ายๆครับบูชาเครื่องรางเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณหรือพญาครุฑนะครับจะช่วยป้องกันแล้วก็คุ้มครองคุณได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันเสมอมานะครับฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ